พี่คริสนั่งรออยู่ในรถนะคะ ไปแล้ว ปะ <laughs> เป็นไรพี่ไอ
ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน
But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do.
คนอะไรเก็บเห็ดทุเรศมากเลย เก็บเห็ดโดยไม่มีมงไม่มีมีดใช้มือเปล่า แล้วก็รองเท้าก็ครึ่งขา อ๋อแล้วตรงนั้นเป็นถนนด้วยอะ แล้วก็ดู <laughs> เสื้อนี่คือแบบ <laughs> แล้วก็ดูกางเกงโอ้โห มาป่าหรือมาเที่ยว คือไป แล้วพี่คิดก็นั่งรอในรถเหมือนเดิม แล้วคนอื่นเขาได้แต่แบบเห็ดขยวมอะ เห็ดก็คือเห็ดผึ้งอะเนาะ นี่แหละเห็ดผึ้งแต่แบบ ขาได้ไหม บางครั้งอะถ้ามันแก่ไปขาอาจจะสวยอาจจะเก็บไว้กินได้ แต่เราก็เอาสเปอร์ไว้เหมือนเดิมนะ คนอื่นเขาได้เห็ดผึ้งกันเขาบอกว่าปีนี้เห็ดโคตรจะดก และอีปอนี่ มาเจอตอนที่แบบเหมือนเขาแก่แล้ว เราได้แต่เห็ดแบบ เขาเรียกว่าอะไร ริมชีฟลีก เห็ดอันนี้ก็อร่อยแม่เราชอบกิน ริมชีฟลีก อันนี้ก็เป็นถนน ใช่ปะวะ ใช่ถนน ใช่ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับแล้วเพราะว่า รถเราอยู่ไกล อันนี้เป็นทราย รถเราอยู่ตรงนู้นสักที่แหละเพราะว่าถนนนะอยู่ทางขวา ถนนอยู่ตรงนี้เอง เราจะแบบไม่กล้าเดินไกลนะ เราจะเดินแบบตรงถนน อ๋อทำไมถึงใส่เสื้อสีแดง เพราะว่า วันนี้เขา โอ้ยน้อง วันนี้ค่ะโอ้ยน้องแก่แล้ว วันนี้เขาเริ่มยิงหมี วันแรก ลาใส่พวกเสื้อสะท้อนแสงเสื้อสีสดๆเพื่อ ให้นายพราน ไม่เห็นผิด โอ้ยเนี่ยทำไมเรา ไม่มาป่าตั้งแต่แรกวะ เนี่ยน้อง โอ้ยสงสัยได้หาขากิน ใช่เราได้กินขาแทน เราได้กินขาแทนนะ ดอกอ่อนๆเราไม่มี ไม่ได้เอามีดมากิติพรเอ้ย คือปีนี้มาป่าเห็ดสองครั้งแล้วนะ มาคนเดียวด้วย แล้วก็พี่นั่งรอในรถ แล้วก็เดินแค่แบบริมถนน <laughs> มันไม่ได้ไกลรถมากมาย เพราะว่ากลัว โอ้ย นี่เจอน้อง เจอน้อง คือตาเราไม่ดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเก็บ อันนี้เก็บออกไว้ ไว้ให้ตรงนี้ก็จะได้มีเชื้อ แบบเอามาทรมานทรกรรมกิตติพร แล้วเราเอาขยะกลับบ้าน คือแบบ เห็นไหม มันจะเป็นแบบ คนสายตาไม่ดีก็มองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเห็ดอ่ะ มันสีน้ำตาลแบบเหมือนเปลือกมงเปลือกไม้อ่ะ จะเห็นตอนที่แบบน้องอันใหญ่แล้ว จะเห็นที่แบบเวลาน้องใหญ่แล้วแก่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ มาเดินต่อ ได้เห็ด เขาเรียกเห็ดผึ้งเนาะ ภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาสวีดิชก็ Karljohan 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 ชื่อคล้ายๆ อันนี้อะ เห็ดอันนี้จะเห็นง่ายหน่อย เพราะว่ามันขาวแต่ไกลเลย ก็เก็บอันที่แบบอ่อนๆ อันนี้ก็ดูดีๆนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเห็นไหม สีขาวมันก็จะเห็นแต่ไกลเลยอย่างเงี้ย เห็นไกลๆเลย ถ้าสีดำนี่คืออีฉันก็ไม่เห็นไง เดี๋ยวเราต้องเดินกลับนู่น รถอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ในกล้องเห็นปะ นั่นไงสีขาวๆรถเรา พี่คริสนั่งรอในรถแหละ <laughs> เนี่ย มันก็จะ เนี่ย ถ้าน้องแก่แล้วน้องก็จะบานเบ้อเร่อเบ้อ แล้วมันก็กินไม่ได้ บางครั้งขาอาจจะกินได้อยู่ ต้องดูว่ามีแมงไหม แต่ถ้าสมมติไอ้น้องแบบขาวๆอย่างนั้นอะ เนี่ย มันก็จะเห็นเลยไง ขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวพี่คริสรอนาน บอกให้พี่คริสบีบแตรหน่อย เพราะว่าเห็นเป็นรถสีขาวๆ ไม่แน่ใจว่ารถหรือทาง เดี๋ยวรอดู ใช่ <laughs> อยู่ตรงไหนวะ <laughs> น่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ เพราะว่าถนนอยู่ทางขวา <laughs> กลัวแบบมันเห็นสีขาวรถหรือว่าทางอะไรอย่างเงี้ย ไปหาเดิน เดินมุ่งหน้ากลับไปที่รถ เห็นไหม มันก็จะเป็นทางเดิน เห็นไหม แล้วเราก็จะมาดูน้องอันนี้ แล้วเราก็พยายามทิ้งขั้วไว้ อันนี้เห็นง่าย โอ้ย กิติพร เธอมาเก็บเห็ดแบบ มีดอยู่ไหน เดินตามทางก็ไม่เจอเห็ดก็บอก ใครบอกไม่รู้ โอ้ยเนี่ยมีคนมาดูไปแล้ว คงไม่ใช่เห็ดกินได้แม่เขาเอากลับไปแล้ว แล้วก็เดินทางเดียวกันด้วยเหรอ บลูเบอร์รี่ยังมีอยู่เลยเห็นไหม ไม่จริง อ๋อเห็นไหมน่ะรถ เอาไม่เห็นเป็นอะไรละ เออนั่นแหละรถทางถนน เราก็เดินทางเดิมเดี๋ยวเราก็ เดินออกนอกเส้นทางเดินหน่อยเดินอย่างนี้ เดินเลาะแล้วก็ตั้งท่าไปทางขวา มันเป็นป่าชุมชนนะนะ ก็จะได้เห็ดแต่เห็ดอันเนี้ยเห็ดริมชีฟลิกหรือว่าเห็ดคล้ายๆเนี่ยเห็ดนางฟ้าอะเพราะว่า เลาะว่า ตาไม่ดีอ่ะแล้วก็มีทางเดิน เดินออกกำลังกาย เดินไปเดินมาก็เจอแต่ทางเดิน เห็นไหมทางเดิน กินไม่ได้นะพวกนี้ เห็นไหมรถเราอยู่ตรงนั้น ขาวๆน่ะรถอีฉัน อ๋อ เก็บให้ต่อก่อน นี่ไงบลูเบอร์รี่ มันใกล้ทางเดินนะก็เลยไม่กล้าเอาเข้าปาก เนี่ยค่ะทางเดิน ทางเดินแบบอยู่ในชุมชน เดี๋ยวเราว่าจะเดินออกนอกเส้น ทางเดิน ไม่งั้น จะไม่เห็นเห็ด พี่คนไทยเคยบอกว่าอ้าวเดินในทางเดินมันจะเห็นเห็ดได้ไงปอ แล้วนี่มันใกล้ทางเดินแล้วฉันจะเห็นเห็ดไหมล่ะ ฝรั่งไม่กิน ฝรั่งไม่ค่อยยังไม่เคยเห็นฝรั่งที่ บนเฟซเพื่อนบนเฟซบุ๊กเพื่อนบ้านอะไรอย่างงี้กิน เห็ดนางฟ้าริมชีฟลิกเลยนะแต่มันเป็นเห็ดกินได้นะ คนไทยกินเยอะมาก คายวมเนี่ยคนไทยจะชอบมาก มีแต่อีฉัน และโทรศัพท์ ไปหาเห็ดก่อน คนสายตาไม่ดีเนาะ แล้วก็มาหาวันที่แบบท้องฟ้า <laughs> ไม่แจ่มใสเลย เพราะว่าฝนตกปรอยๆอะเนาะ นี่ไงเจอน้องขยมแล้วก็เจอข้างทางอีก ขยมที่แมงกิน ไอ้น้องหนอนกินหมดเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ แล้วก็เก่งบ่ได้ เก่งไม่ได้ <laughs> กิตติพร คงได้กินแต่ขาเท่านั้นแหละ Oh my god เจอแล้ว แล้วก็หนอน แต้มบุญก็ยังมีกับเขาเหมือนกันนะ กิตติพร กลับบ้านกับพี่นะคะ ขาโย โอ้ย หักเลย ขาโยหัก คงได้ดอกนี้ดอกเดียว เดินกำลังจะหารถกลับ เจอแต่บ้านคน เจอแต่สามผู้เฒ่า ทำไมอีฉันเจอแต่แก่ๆ แก่ๆ เอ๊ะ ดอกนั้นไม่แก่นะ เนี่ยดูสิเนี่ย มันก็ ใช่ไหม เนี่ย เหมือนใบไม้อะ ถึงบ้านมาได้สักพักแล้วนะ แล้วก็ไถโทรศัพท์ สักพักใหญ่ๆเลย แล้วก็มาไถโทรศัพท์หน้าตู้เย็นดู TikTok น่าจะดูไปสักประมาณ 10 นาทีเอาของเข้าตู้ก่อน ก็คือวันนี้วันหยุดนะ วันนี้วันจันทร์ สัปดาห์ที่แล้วอะทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้ววันนี้วันจันทร์ที่ไม่มีนาฬิกานี่จำไม่ได้เลยวันที่อะไร ไปดูปฏิทินก่อน วันจันทร์ที่ 21 นะ แล้วเราก็จะทำงานอังคารพุธพฤหัส แล้วเราก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็ไหนดูซิทำยังไง ทำงานยังไงต่อ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วทำจันทร์อังคาร แล้วก็หยุดพุธพฤหัส แล้วก็ทำศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ๋อ แล้วก็มียังไง อ๋อ เป็นวัน แล้วก็หยุดวันจันทร์ แล้วก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ โอ้ นี่คือแบบเราทำงานง่ายๆนะ เพราะว่าต้องการวันหยุดเยอะเนาะ ก็เลย บางครั้งก็ทำงานแบบ 9 ชั่วโมง เนี่ยเขาหมายถึงแบบใน 9 ชั่วโมงมีพัก 1 ชั่วโมงไง นึกออกไหม เนี่ยแหละ แล้ววันนี้วันหยุดใช่ป่ะ แล้วพรุ่งนี้เริ่มงานเที่ยงเนาะ วันนี้ก็เลยไปพาพี่คริสไปรับแพ็กเกจ เพราะว่านางซื้อที่รองตู้เย็นมาสองอัน อีกอันหนึ่งเป็นเปลี่ยนพลาสติกที่รองตู้เย็นอะ แล้วอีกอันหนึ่งอะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆที่รองน้ำ แล้วนางก็ซื้อ นางบอกว่าแม่ฉันซื้อกระดาษทิชชู่ผิด ไปซื้อกระดาษทิชชู่ที่แบบใช้ในห้องครัวเนาะ ก็เลยนางซื้อกระดาษทิชชู่ที่แบบใช้ในห้องน้ำให้แม่ แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะซื้ออะไรไง เพราะว่าช้อปปิ้งบ่อยมากเลยเดือนนี้ แบบหมายถึงแบบเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยมาก แต่เราก็ซื้อกล้วย <laughs> เพราะว่ากล้วยคราวที่แล้วอะทอดกินดุมากเลย กินแต่กล้วยทอดทุกวันอะก็เลยหิวอีกเอามากินอีก เพราะว่าได้สูตรกล้วยทอดดีนะ มาจากฝรั่งเศส
Haben Sie Kvitto?
แล้วก็มีอันนี้ ซื้ออันนี้ก็เลยซื้ออันนี้มาให้พี่คิดเพิ่มเพราะพี่คิดกินทุกเช้านะคล้ายๆโยเกิร์ต
Tack.
ที่จริงอ่ะในตู้ก็มีขวดหนึ่งแล้วแต่ซื้อมาอีกขวดหนึ่ง แล้วก็เอาซาลามิมาแค่อันเดียว เพราะว่าเขาเขียนว่า 18 แล้ววันนี้เป็นวันจันทร์แล้วส่วนใหญ่อะวันจันทร์เขาจะ ราคายังไม่เปลี่ยน ก็ตอนที่ไปแคชเชียร์ก็ถามก่อนว่านี่ 18 โครนหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ 18 โครนราคามันก็แบบ 30 อะไรอย่างเงี้ย ก็เสียดายแค่เอามาแค่อันเดียวนะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้วันจันทร์อยู่เลย แล้วก็ยังมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้ววันศุกร์ก็ คิดว่าดีไม่ดีอาจจะเข้าไปในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่จริงของก็เต็มตู้เลยนะ ทุกตู้เลย เออเห็นไหม <laughs> แล้วก็ช่องฟิตก็เต็ม มาเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเห็ดกันต่อ ก่อนอื่นต้องคิดก่อนว่าจะทำอะไร วันนี้ว่าทำแฮมเบอร์เกอร์สลัดให้พี่คริสนะคะ ก็เลยเดี๋ยวต้องเอาเนื้อออกมาจากช่อง freeze ก่อน เพราะว่าเวลาถ้าสมมติเนื้อบดอะถ้าราคาดีๆอะเราก็จะซื้อมาแล้วก็ ซื้อมาแบบประมาณ ไม่เกิน4 กิโลอะ ถ้าไปเจอราคาที่แบบ ไม่แพงอะราคาแบบ ก็แบบประมาณ89ไม่เกิน 99 โครนต่อกิโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะแถวแถวที่เราอยู่นะแถวเหนือเลยนะ ก็ซื้อมาแล้วพอมาถึงบ้านก็แพ็คใส่ถุงทำให้เป็นแบนๆแล้วก็วางแล้วก็เขียนใช่ป่ะว่าเป็นเนื้อแล้วก็ เอามา เอาแบบใส่ต้องช่องฟรีซเอาไว้อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะ เอามาใส่น้ำอุ่นจากก๊อกนะเพราะว่าก๊อกที่ ต่างประเทศนะคะจะมีน้ำร้อนกับก็คือน้ำร้อนกับน้ำเย็นใช่ปะก๊อกอะแล้วก็น้ำเนี่ยคือกินจากก๊อกได้นะแต่ห้ามกินน้ำร้อนจากก๊อกนะ อันนี้ก็สาระแล้วนะเพราะว่าเหมือนเขามีแบบ เรียกว่าอะไรมี ไว้ว่างๆจะไปหาข้อมูลให้นะ แล้วก็อันนี้เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะ ว่าจะทำเรียกว่าอะไรนะ เส้นเล็กสิเขาเรียกว่าเส้นเล็กสิใช่ไหมคล้ายๆทำผัดไทยอะ นี่นะเราก็จะเปิดสักพักมันก็จะอุ่นใช่ปะคล้ายๆเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แช่เนื้อทิ้งเอาไว้เนาะ แป๊บเดียวสักชั่วโมงหนึ่งเขาก็ นี่แหละเพราะว่ามันแบบไม่ได้หนามากใช่ไหมแบบมันเป็นแบนๆเราทำห่อเป็นแบนๆไว้โอ้ยน้ำ เราก็แช่ไว้อย่างนี้ แล้วก็มาทำอะไร <laughs> ผสม เขาเรียกว่าอะไรนะทำกล้วยทอดอะ สมิธไว้ทำกล้วยทอด มี กะทิอยู่ไหนนะ แล้วก็เรามีวิปปิ้งครีมที่เหลือด้วยหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะมาใส่วิปปิ้งครีมก่อนใส่ก็ชิมก่อน นี่ไงกะทิ นี่กะทิ แล้วก็วิปปิ้งที่เหลือ โรยโกรยโกรย เอากล้วยมา วางรวมกัน ข้างๆเตา แล้วเราเดี๋ยวดูสูตรกันนั่นแหละเขาขายของทอดอะไรเงี้ยอยู่ที่ฝรั่งเศสเขาไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่พี่ไหมไทย เขาชื่ออะไรไม่รู้แบบเวลาเขาพูดอะเขาดูแบบเหมือนดุแล้วแต่เขาพูดจาฉะฉานมากเลยนะ เราก็เอาสูตรของเขามาแล้วเขาก็บอกสูตรด้วยเว้ยแล้วมัน work จริงๆเดี๋ยวเราหาก่อน ลืมให้ดูว่าทำไง อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หั่นสลัดใส่ก่อนแล้วก็ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกับลวกลูกชิ้นแล้วก็มาหั่นเป็นคำเล็กๆที่กินง่ายๆเนาะเพราะว่า เราไม่ชอบกินเป็นลูกใหญ่ๆไปเลยต้องตัดเล็กๆก็กินได้นะแต่ชอบเป็น แล้วก็มีถั่วป่น ถั่วเอามาปั่น ถั่วลิสงป่นแล้วก็ น้ำซอสที่นี่แล้วก็มาปรุงเพิ่มนิดหน่อย ก็ได้เป็นอย่างนี้นะ อ๋อเราใส่กระเทียมเจียวลืมเลยโอ้ย ก็ดู YouTube ไปด้วยส่วนใหญ่ที่ชอบดูจะเป็นแบบ แฟชั่นไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวหรือว่าต่างประเทศนู่นนี่นั่น ดูบรรยากาศก็ฝนตกปล่อยๆนะคะวันนี้ แล้วก็กี่องศา กี่องศาวะ18องศาแกวันนี้ฝนตกปล่อยๆวันหยุดฝนตกปล่อยๆวันทำงานคือแดดออกจ้า ก็เป็นหนึ่งในนั้น คือฉันและแม่ฉันนี่ก็คือเป็นคนธรรมดาใช่ไหม ที่อย่างอีฉันก็พูดคนเดียวกล้องบันทึก คล้ายๆสมุดบันทึกประจำวันบันทึกเอาไว้ อยู่ใน YouTube เอ๊ะปีที่แล้วไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างนะก็ไล่ดู ปีไหนนะที่ได้บรรจุทำงานก็ไล่ดูคลิปก็ไล่หาไปหรือแบบว่าไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้างนะก็ไล่ดู หรือว่าช่วงไหนนะที่เริ่มเก็บ ผลไม้ชนิดนี้ในสวีเดนก็ไล่ดูเองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม หรือแบบ ไอของชิ้นนี้เราซื้อมาตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไล่ดูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคล้ายๆแบบเป็นบันทึกประจำวันของตัวเองที่อยู่ใน YouTube อย่างเงี้ย เพราะว่า ชอบถ่ายรูปบางครั้งก็ ชอบถ่ายวิดีโอนั่งคุยคนเดียว มันดีที่สุดแล้ว กลับมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มีนาฬิกาใส่แล้ว เพราะว่าไปชาร์จแบตมาเนาะ เมื่อเช้าลืม เที่ยงครึ่งผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงกินข้าวเล่นโทรศัพท์ แล้วก็ไปขี้ แล้วก็มาดูอันนี้ น้องก็จะเริ่ม อืดหรือว่าหนืด แล้วก็เวลาทอดอ่ะเขาแนะนำให้ใช้กระทะ แบบกระทะหรือว่าหม้อที่เป็นเทฟลอนหม้อเคลือบเนาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็แนะนำให้ใช้โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> น้ำมันเขาแนะนำให้ใช้น้ำมันแบบว่าไฟกลางจนถึงไฟแรงเลยนะ แล้วแบบเหมือนแบบว่าถ้ามันร้อนไปก็ค่อยๆลดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โคตรคุ้มเลย ก็เสียคันสุดท้ายเลยนะที่กูเห็นได้ก็คืองานเลยมันชิลจัดกูก็เลยแบบนอน
ลืมถ่ายอีกเพราะว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ใช่ไหมก็ <laughs> ไปทำอะไรมาตอนนี้บ่าย 4แล้วนะ ตอนนี้4 โมงแล้วอีก1 นาทีก็บ่าย 4แล้วทำอะไรมาพอทอดกล้วยทอดเสร็จแล้วก็เอาไว้กินเองสักพักแล้วก็แช่ใส่ถุงในช่องฟรีซไว้สัก2 ถุงใช่ปะ คือจะบอกว่ากล้วยทอดสูตรเนี้ย ไม่ work อะถ้าใช้กล้วยตามเขาไม่ work เลยสำหรับเรา แต่ทุกครั้งอะเราจะใช้กล้วยแบบสีเขียวสักประมาณครึ่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเขียวกว่าที่เอาให้ดูใช่ปะ เออแค่นั้นแหละ แล้วนี่ก็น้ำมันมันดำแล้วก็เลยจะเอาไปทิ้งละ แล้วก็ พอเราทอดกันเสร็จเราทำอะไร เราก็ทำแฮมเบอร์เกอร์สลัดให้พี่คิดเนาะเราก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโทรศัพท์ก็ชาร์จอยู่ แล้วก็ดู YouTube ไปด้วย แล้วตอนนี้ก็ทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วนะ แล้วก็เอาเห็ดไปต้ม ไม่เชิงต้มขนาดนั้นอะแบบ ลวกเกือบต้มอะเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นเห็ดคายวมหรือว่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูหน้าตา ประมาณนี้เห็นไหม
Ja mycket kastet.
เนี่ยแหละก็ได้เยอะทีเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือหม้อสุดท้ายนะคะ เห็นไหม อันนี้เห็ดเขาเรียกว่าอะไร เห็ดผึ้ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดนางฟ้าเหรอ หม้อสุดท้าย แล้วเราทำอะไร ก็น่าจะ <laughs> พักผ่อนเล่นโทรศัพท์อะไรสักพักมั้งไม่รู้ <laughs> หมดแล้วนะ แล้วอะไร